เพิ่มประโยชน์ 5 เท่าของกีวีแบบง่าย เพียงแค่เปลี่ยนช่วงเวลากินแบบสาวญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ ใครๆก็อยากจะได้คุณประโยชน์ดีๆ จากผลไม้แบบเต็มที่ เราก็เลยนำวิธีการรับประทานกีวีแบบสาวญี่ปุ่นมาฝากกันครับ ว่าช่วงเวลาใดควรรับประทานแล้วแบบไหนจึงจะได้ประโยชน์สูงสุด การรับประทานกีวีที่ถูกต้องควรรับประทานตอนช่วงเย็นครับ ตอนช่วงก่อนที่คุณจะนอนจะให้ประโยชน์ที่ดีมากๆต่อสุขภาพของคุณ ดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ สามารถช่วยลดความอ้วนได้ กีวีนั้นมีรสชาติที่เปรี้ยวครับ และยังมีวิตามินที่สูงมาก สามารถช่วยในการขับถ่ายของคุณได้เป็นอย่างดี และสามารถกำจัดอุจจาระตกค้างได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการลดหน้าท้องนั่นเองครับ 2. ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองรวมไปถึงดวงตาครับ กีวีนั้นอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุที่สูงครับ เมื่อคุณรับประทานก่อนช่วงนอน จะทำให้ร่างกายของคุณนั้นได้รับวิตามินอย่างเต็มที่และดูดซึมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ 3 ครับ บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งและสดใสสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับที่ต้องการบำรุงผิวพรรณโดยตรงทั้งร่างกายขอแนะนำให้รับประทานกีวีตอนเย็นนะครับ ตอนช่วงก่อนนอน จะทำให้คุณเปล่งปลั่งทางด้านผิวพรรณได้มากยิ่งขึ้น ฝากกดแชร์ กดติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ